อ้าวตอนนี้ก็เวลา ตีสอง ตีสองเนี่ยแม่ควัน ยังไม่นอนกำลังเก็บของแม่ควันกำลังเก็บของอยู่เนาะ ตีสองแล้วนะครับ ส่วนเพชรพันล้านก็หลับแล้วนะฮะ โอ้โห นี่ฮะ นอนหลับอยู่ตรงนี้นะฮะ โอ้โห เดินทางมาเหนื่อยเนาะตีสองแล้วตอนนี้ ตีสองจริงๆครับยังไม่นอนพักนั่งคุยกันอยู่ เนี่ยผมก็นอนอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยที่นอนนอนอยู่หน้าบ้าน นะ ที่นอนของแอดปนานะครับนอนอยู่ตรงเตียงตรงแค่นี้แหละฮะ ก็โอเคฮะ นอนกับลุงต้อยสักคืนสองคืนกันนะนะครับเป็นยังไง พี่น้อง นี่ฮะ ก็ นี่ฮะก็จะมีผ้าห่มผ้าห่มเตรียมมาอยู่นะไม่ไม่ยุ่งยากเลยนะครับการนอน นะแต่ว่าผมคงไม่เปิดพัดลมหนาวอากาศเริ่มเย็นแล้วนะฮะตอนนี้ยี่สิบห้าองศา นี่ฮะ ส่วนด้านนู้นยังไม่นอนกันนะครับ ยังโยกเยกโยกเยกกันอยู่เลย นะส่วน เพชรหลับแล้วนะฮะ เพชรมาถึงเนี่ยหลับยาวเลยนะตอนนี้ โอ้พ่อต้อยเปิดพัดลมให้นะนี่ฮะ เปิดพัดลมให้โอ้นะ โอ้ลมถึงแล้วเนี่ย ตอนเย็นสบายแล้ว เนี่ยฮะท่านอนของเพชรพันล้านนะฮะ โอ้บรรยากาศดีครับตีสอง มาถึงที่นี่ห้าทุ่มนะ ห้าทุ่มนะโอ้ โยนอะไรมาเนาะ ห้าทุ่มนะฮะมาถึงห้าทุ่มนะฮะนั่งคุยกันอาบน้ำอาบท่าตีสองฮะตอนนี้ ตื่นแล้วตื่นแล้วอ่ะ ตื่นแล้วนะฮะ กำลังงัวเงีย โอ้โอ้เกาเกา โอ้เกาเกา อ้าวบรรยากาศยามค่ำคืนครับ เดินทางมาถึงบ้านแล้วเพชรพันล้าน โอ้ให้กล้วย ของฝากนะฮะ แม่ควานให้กล้วย ยืนหลับแล้วครับตอนนี้ ยืนหลับแล้ว ล่าสุดตีสอง